สวัสดีครับจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ เครื่องนี้เป็น amazfit t rex pro นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะครับ ที่ติดอยู่ในเครื่องลูกค้า แบตเตอรี่บวมแล้ว นะครับ นี่ส่วนแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับ เนี่ย มีเยอะเลย สำรองไว้นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมที่ร้านค่อนข้างเยอะนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวนี้ผมประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเช็คกัน ตัวแบตเตอรี่นะครับ ผมชาร์จให้เต็ม 100% แล้วนะครับ สังเกตแบต 100% เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะ ทดสอบการชาร์จนะครับ จริงๆแล้วก็ชาร์จไป 100% แล้วแหละ ใส่ชาร์จ นี่นะครับ เสียบสายชาร์จขึ้นนะครับ นี่ สายชาร์จ wireless ขึ้นนะครับ โอเค ปุ่มนะครับ ปุ่มขวาบนกดได้ อันนี้ปุ่ม เลื่อนลงนะครับ กดได้ ปุ่มเลื่อนขึ้นครับ กดได้ นี่หน้าจอ เลื่อนนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อันนี้ปุ่ม back นะครับ ย้อนกลับ select นะย้อนกลับ select ย้อนกลับกดได้นะครับ นี่เลื่อนด้านข้าง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวส่งคืนลูกค้าคุณ boat นะครับ ใครสนใจติดต่อมาที่ช่างธันวาซ่อมมือถือจันทบุรีนะครับ รับซ่อม โอเค ขอบคุณมากครับ